น่าจะเป็นผู้ปกครองของน้องครับนี่ครับ ผู้เล่นทีเด็ดของรุ่น 13 ปีเนี่ยของทางด้านเทศบาลนาดีเนี่ย จะมีทางด้านเจ้านีโน่ครับไอ้หนุ่มหัวทองนั่นแหละครับ รวมไปถึงทางด้านเจ้าบาสครับหมายเลข8ครับ ส่วนทางด้านอิสลามครับโอ้ขึ้นนำไปแล้วครับ1-0จากหมายเลข7ครับอิสลามเนี่ยมีผู้รักษาประตูเนี่ยหนึบมากๆครับสำหรับทางด้านเจ้าเจฟนะให้เมื่อวานนี้เนี่ย พวกเขาเนี่ย นี่ครับว่าจะยิงเขาทางด้านเจ้าเจฟได้เนี่ย ให้พวกเขาเนี่ยผ่านเอาชนะ ราชวนิชมาได้แล้วยิงนี้หมูแดงเรียบร้อยเลยครับไหลเป็น2-0ครับ โอ้โห ไวเหลือเกินครับแบบนี้ครับในช่วง 2-3 นาทีแรกเท่านั้นครับสำหรับทางด้าน เทศบาลนาดีครับ ฟรีคิกครับของนาดี โอ้โหเราได้ประตูครับจังหวะนี้ครับเอาละครับไล่ขึ้นมาครับ2-1ครับ เอาละครับ อะไรที่ว่าแน่ ก็ไม่แน่แล้วล่ะครับโอ้โห เอาครับไปกันต่อครับ อิสลามยังนำครับ2-1ครับในช่วงครึ่งเวลาหลังแล้วครับมาเบิ้ลมาจังหวะนี้โล่งๆยิงเรียบร้อยครับโอ้โห นี่นะครับ โอ้โห เป็น3-1เลยครับ เอาแล้วหลุดมาครับ3คนเคลียร์ทิ้งมาเข้าทางโอ้ยังไม่ออกครับอิสลามแล้วซ้ายโอ้สวยงามเลยครับ หมายเลข5ครับ ใส่สกอร์ที่4ครับ
หน้าโลแล้วครับไปเรื่อยครับ ยังไงโยกขวาอีกทีครับปัด ได้อยู่ครับปัดมาโล่งๆลูกนี้ รอยครับขึ้นมานะครับ5-1ครับและเวลาตอนนี้ก็ใกล้มาทันทีแล้วครับ รับเป็นออกมาที่ยกให้เลยครับ